น้องหายไปไหน ซานต้าหายไปไหน ฮะ ซานต้าไปไหนลูก ไม่รู้ น้องหายแพนด้าไม่รู้เลย อ้าว เดี๋ยวแม่จะตีแพนด้านะ นี่แพนด้าไม่ดูน้องเลยเนี่ย เนี่ย น้องอยู่ ซานต้าหายเนี่ย ไปเลย ออกไปตามน้องเลย ไป ตามน้องไหม ด้า ไปตามน้องไหม ฮะ อ้าว เนี่ย นอนทั้งคืนแน่เลยเนี่ย ตาเปียกตาแฉะเลยเนี่ย เนี่ย ใช่ไหม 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 ให้น้องหายเนี่ย ทำไงให้น้องหาย ไปเลย ไปตามน้อง ไป ออกไปตามน้องเลย ตามน้อง ไปเลย ออกข้างนอกกับแม่เลย ซานต้าเข้าป่าแล้วเนี่ย แม่กลับมาเนี่ย น้องหายเนี่ย ฮะ น้องไปไหน อ้าว พี่ด้าเอาไงวะเนี่ย โดนแม่เปี๊ยะไหมเนี่ย ตีดีไหม ฮะ น้องซนเหรอลูก เหรอ ด้า ด้า เออ น้องซน น้องซน น้องเข้าป่าแล้วมั้งอะ ป่ะ ไปตามน้องกับแม่ป่ะ ไปตามน้องไหม ไปเปล่า ด้า ไปตามน้องกับแม่ไหม ไป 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 ตามน้องเนาะ เออ <laughs> น้องซนไหม พี่ด้าซนไหม เออ พี่ด้าไม่ซนเหรอ แล้วใครซนเหรอลูก ซานต้าซนเหรอ เหรอ โอ้ย ให้แม่ตีใคร ตีแพนด้าหรือตีน้องเนี่ย ด้า ให้แม่ตีใคร ตีด้าได้ปะ ฮะ ให้ตีใคร ตีน้องเหรอ ฮะ เออ ให้แม่ตีน้องเหรอ ตีใครนะ ตีพี่ด้าดีกว่านะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม มาแคะขี้ตาก่อนเร็วๆ มา มาแม่แคะขี้ตาให้เร็วๆ ๆ หิวข้าวยัง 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 กินข้าวยัง กินข้าวยัง ด้า อ่ะ แม่ถามได้ยินไหมเนี่ย กินข้าวยัง ฮะ กินข้าวยัง เป็นใบ้แล้วเนี่ย เป็นใบ้แล้วเนี่ย เป็นใบ้แล้ว